มามื้อนี้เป็นจั่งใดน้องหล้า
มาเปิดใจอีกครั้ง
มาเปิดใจใหม่ ก็เลยมื้อนี้ก็ให้เปิดโอกาสตัวเองใหม่เนาะ
โดย
เปิดใจใหม่ว่าซั่นซะก็มีแต่ว่าเนาะลบล้างความหลัง
โดย
เนาะเข้าสู่ปัจจุบันเรื่องราวใหม่บัดนี้
อืมแม่น
เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่ต้นเก่าก็ตัดถิ้ม
ตัดทิ้งไปแล้ว
ตัดต้นเก่าถิ้มปลูกต้นใหม่หั้นแหละ
โดย
ป๊าดโถเปิดภาพมากับพบพ้อกับผู้สาวน้อย
บ่น้อยแล้วสินี้เนาะ
บ่น้อยแล้ว
โย
พอสิมีผู้บ่าวแล้วเด้บ่น้อยได้นี่
เนาะ อ่ะสบายดีน้องล่ะ
สบายด
สบายด
โ
ี
ี
ดยสบายดีทางผู้สาวโสด อ่าทางน้องเพิ่นนี่ได้ออกมาให้ทางเฮาถ่ายทำก็คือว่าเทื่อหนึ่งอะเนาะ
ตั้งแต่14กุมภาบ่
โดย
แม่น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 
เนาะ 14กุมภาถ่ายแล้วก็ถ่ายมื้อหนึ่งมื้อสองมาก็ ปิดคลิปปิดใจเพิ่นว่า
แม่น
มามื้อนี้เป็นจั่งใดน้องหล้า
มาเปิดใจอีกครั้ง
มาเปิดใจใหม่
มาเปิดใจ
โดย
โดยสาเหตุหยังน้องหล้าเลิกรากันบ่หรือว่าแนวใด
คือแบบว่า อันผู้ที่ว่าคุยโอ้ลมกันก็แบบ เขามักเว้าเรื่องแฟนเก่านี่นะก็เลยบ่มักหั้นนะ
โอ้ คือคนที่น้องปิดใจในมื้อนั้นเนาะ
เบิ่งคำเว้าคำจานะคือแบบคือคนเจ้าชู้นะว่าซั้นซะ
เบิ่ง
เออ
คิดว่าเพิ่นเป็นคนเจ้าชู้แม่นบ่
โดย
แต่หลักๆก็คือเพิ่นมักเว้าเรื่องผู้สาวเก่าให้ฟัง แต่น้องผู้เป็นแบบเป็นคนใหม่นี่ รับฟังบ่ได้เนาะบ่มักจั่งซี้แม่นบ่
โดย แม่น
แม่นแม่นทุกคน
อ๋อน้อง เป็นคนถอยออกมาบ่
สิถอยออกมา
โอ
ถ้าคิดฮอดเขาหลายก็สิถอยออกมาให้
้
อืมเนาะ
<laughs> อันนี้เว้าใส่อ้ายเพิ่นติ เว้าใส่อ้ายเพิ่นถ้าอ้ายเพิ่นคิดฮอดเขาหลายแม่นบ่น้องก็สิถอยมาเองจั่งซี้บ่
โดย
โดยอ่ะก็เลยมื้อนี้ก็ให้เปิดโอกาสตัวเองใหม่เนาะ
โดย
เปิดใจใหม่ว่าซั่นซะก็มีหลายคนอยู่ดอก ที่จะ อยากได้น้องนี่ไปดูแลอยากได้น้องไปครอบครองหั้นนะ ตัวเองว่าช่วงนั้นก็น้องก็ปิดโอกาสให้หนุ่มๆหลายคนหลายเติบ
แม่น
แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะสำหรับหนุ่มโสดที่ผ่านมาแหละที่อยากจีบน้องอัน คำนางบ่
แม่น
โดย
ฉะนั้นตั้งชื่อผิดยังนางคำ
เปลี่ยนบ่เปลี่ยนลูกศรชื่อบ่
น้องคำนางเนาะมาเปิดใจใหม่ในมื้อนี้เนาะ อ่ะบุคลิกสิถามคืนถ้ามาเปิดใจใหม่รอบนี้นะ ต้องเป็นคนทางใดอีกบ่นี่จำกัดอีกบ่นี่นะ
ทางใดก็ได้ได้เบิด
คือเก่าแม่นบ่
โดย
อายุเพิ่นเด้
อ่า 30 40 50
30 40 50ประมาณนี้เนาะ
โดย
รวมเป็นอยู่ร้อยปลาย <laughs> หยอกน้องละแล้วหยอก
น้องคุยอาเซียนก่อนสิมาเว้าเรื่องปัจจุบันเนาะสิแบบ น้องคุยกับเพิ่นน่ะโดนปานใดเกาะคนเก่าหั้นนะ
ประมาณได้ 3 ทิศบ่
2-3 ทิศประมาณนี้แม่นบ่
โดย
ก็มีความรู้สึกว่าเพิ่นนี่มักเว้าเรื่องผู้สาวเก่าให้ฟังอยู่เรื่อยแม่นบ่
อืม
โดย
เล่าเรื่องประสบการณ์เพิ่นแหละเนาะ น้องเลยบ่มักแม่นบ่
บ่มัก
<coughs> ก็เลยคือว่าหั้นแหละเนาะ ถ้าเกิดว่าหนุ่มคนใดอยากถามความรู้จักกับน้องคำนางเพิ่นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแหละสำหรับมื้อนี้เนาะ
อืม
แต่เจออีกภาคนี้สิปิดใจไวอีกบ่นี่
บ่แล้ว
บ่แล้วแม่นบ่สิเบิ่งไปอีกแม่นบ่นี่นะ
เบิ่งไป
เพราะว่าที่ผ่านมาก็เราเคยปิดใจไว้เนาะและความรักมันก็บ่เป็นมันบ่ไปตามที่เราคิดแม่นบ่ เออที่น้องบ่มักในตัวตนที่ว่าผู้ชายคนนั้นก็คือเพิ่นว่าแต่แฟนเก่าเพิ่นให้ฟัง ผู้เราเป็นแฟนใหม่ก็เลยอึดอัด
อื้อ อึดอัดใจ
เออคันว่ามักหรือว่าหึงยังเว้ากับเขาซั้นน่ะสิเลิกเขามาเฮ็ดหยังแบบซี้บ่ทำนองนี้บ่ใจน้องจั่งใด ก็บ่อยากรับฟังแม่นบ่ เนาะ
น้อยใจแหล้วเนาะ
อืม
น้อยใจ
<laughs>
ผู้เป็นแฟนใหม่นี่ก็น้อยใจเป็น
เออ
ธรรมดาแหละทุกคนเนาะ
เนาะ
<coughs> เพิ่น เคยมาหาบ่
บ่ บ่เคย
บ่เคย
โดย
น้องเคยไปหาเพิ่นบ่
บ่ บ่เคย
บ่เคยคือกันเนาะต่างคนต่างบ่เคยไปหากัน ก็มีแต่ว่าเนาะลบล้างความหลัง
โดย
เนาะเข้าสู่ปัจจุบันเรื่องราวใหม่บัดนี้
อืมแม่น
เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่ต้นเก่าก็ตัดถิ้ม
ตัดถิ้มไปแล้ว
<laughs> ตัดต้นเก่าถิ้มปลูกต้นใหม่หั้นแหละ
โดย
ปลูกไวอยู่บ่ไวอยู่เนาะซุมื้อนี้น้องหลานเนาะ ตัดปุ๊บปลูกปั๊บแล้วเนาะ
โดย
อืม
<coughs> บ่ได้ไปทางใดบ่ซั้นมื้อนี้
มาหลิ้นนำหมู่
มาเล่นนำหมู่
อืม
โอ้หลายๆคนเนาะอยากเห็นเรือนชานน้องคำนางอยู่ไสเนาะจั่งซี้สักมื้อพาไปได้บ่สักมื้อ
ได้
ได้เนาะ
ได้
แล้วสมมุติว่ามี FC หรือว่าหนุ่มโสดเนาะอยากมาเบิ่ง ความเป็นอยู่แล้วก็อยากรู้ว่าตัวจริงของน้องนี่ เป็นแนวใดเรือนชานอยู่เป็นแนวใดนี่ทางทีมงานอ้ายสามารถพาเพิ่นมาได้บ่
ได้ ได้
พามาได้เนาะทางน้องอนุญาตพ่อแม่ก็อนุญาตเนาะ
โดย โดย
โดยอันนี้ว่าเพื่อว่าเพิ่นอยากมาเยี่ยมมายาม อยากมาเบิ่งตัวจริงว่าสิงามคือในกล้องบ่เนาะ
โดย
หั้นแหละทุกคนเลย หนุ่มสูงวัยเนาะพ่อร้างพ่อหม้ายก็ยังมีสิทธิ์เนาะจีบน้องได้คือเก่า
ได้คือเก่า
ถึงน้องนี่อาจจะบ่เคยมีประสบการณ์แบบว่า อิหยังเคยมีครอบครัวมาก่อนเนาะเป็น
อืมเคยสร้างครอบครัว
ยังบ่เคยหั้นแหละก็เพิ่น
บ่ติด บ่ติดนี่นะ
บ่ติดเนาะ
บ่ติด ถึงว่าสิเคยมีลูกมีเมียมาแล้วนะ
โดยนั่นแหละเพราะว่าส่วนหลายก็จะมีแต่หนุ่มโสดที่แบบ ผ่านประสบการณ์มาเนาะส่วนหลายเนาะ
อืม
บ่มีปัญหาสำหรับน้องตัวนี้เนาะ
บ่มีปัญหาเลย
โดยโดยโดย
เข้ามาโอ้ลมได้เบิด
อืมๆๆ
ผ่านนี่ก็ถือว่าเพิ่นผ่านประสบการณ์มานี่ก็ถือว่าโอเคได้ เพราะว่าเพิ่นผ่านร้อนผ่านหนาวเนาะเพิ่นเคยผ่านอุปสรรคอิหยังหลายอย่างหั้นนะกว่าเพิ่นจะได้มาสอนเราน้องล่ะ เออเอารุ่นคราวเอารุ่นราวคราวเดียวกันนี่โอ๊ยตื่นมาแล้วหายกันตีกันได้นี่ <laughs> เออ
สร้าง สร้างประสบการณ์ไปนำกันตัวนี้นะ
แม่นสร้างทั้งหัวยองหัวแยงไปนำกันน่ะนะ เนาะ
โดยโดยโดย
อืม มื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนบ่น้องล่ะ
บ่ บ่ได้ไปทางใดมาหลิ้นนำหมู่ซื่อ
อืม
ว่าสิชวนกันตำบักหุ่ง
โอ
อ๋อ้ หมายว่าจะเปรี้ยวปากแต่มันหุงไม่ได้
เว้าไปตามอยากเมืองเนาะบ่สิลัดเนาะ
อืมชวนกันตำหุงกับหมู่
โดย
ปกติก็มาซุ่มแซวกันอยู่นี่บ่กับหมู่นะ
อืม
โดย
อืมบ่ได้นัดผู้บ่าวติ
อืม
บ่
อืม
<laughs> ยันว่ามีผู้บ่าวมานั่งกินพี่ว่าติว่ากินตำบักหุ่งว่ากินหุ่งจนเมาแฮงไงเนาะ บักหุ่งมีพิษว่าซั่นแท้แล้วกินหัวเสือ <laughs> หยอกๆๆน้อง
คือหลักๆคือน้องเอาง่ายๆคือเป็นโสดแล้วเนาะทุกมื้อนี้เนาะ
โดย
เป็นโสดเปิดใจใหม่ทุกคนเนาะก็ฝาก FC หลายๆคนนั่นแหละเนาะ ลองเข้ามาอบรมกับพิจารณาน้องเบิ่ง ลองคุยกันเบิ่งเนาะคือน้องนี่ก็เพิ่นก็เคยเปิดใจก็ปิดใจไว้ก็ญ้อนบ่ว่าอยากแสดงความซื่อสัตย์และจริงใจให้เพิ่นเนาะ
อืม
แต่ว่ามันก็คือว่าแหละเนาะเราก็บ่รู้ดอกว่าคนที่เข้ามาหาเรานี่จะดีหรือบ่ดีอาจจะเป็นคนแบบ นิสัยแบบใดเนาะหรือว่าเคยผ่านหยังแหน่มาเนาะเราก็บ่รู้เนาะ
แม่นๆ
เพราะว่าเรานี่ก็ ใช้ปัจจุบันหั้นแหละเป็นข้อพิสูจน์ คือน้องนี่คบแล้วก็เบิ่งแล้วมันก็ ไปกันบ่ได้เนาะ
อืม
ต้องถอยออกมาคือว่าหั้นแหละทุกคนเนาะ <coughs> เรื่องบุคลิกหน้าตาอิหยังน้องก็บ่ได้จำกัดไว้ล่ะว่าแบบนั้น สิหล่ออิหยังหรือบ่หล่ออิหยังก็แล้วแต่แม่นบ่
แล้วแต่ได้เบิดเลย
หลักๆน้องมักคนแบบใดเอ้าหลักๆเลย
ยัง
แบบ อ่อนโยนนะว่าซั่นซะอ่อนโยน
มักคนอ่อนโยน
โดย
อื
เบิ่งเอาใจใส่นี่นะ
ม โดยโดยอ่อนโยนเอาใจใส่ คนนิสัยดี
โดย
เนาะรวมๆแล้วก็ได้
อีกอย่างก็ คันได้เลิกกับแฟนแล้วก็อย่าเว้าเดี๋ยวเก่าหลายแฟนเก่าเนาะบ่เล่าบ่ <laughs> ต้องแบบว่าเอาง่ายๆทุกคนเรามันก็บ่อยากเว้าบ่อยากได้ยินอยู่แล้วกับการที่เราเลิกรากันแล้วเว้าคนเก่ามาให้ฟังนี่ก็เนาะ
โดย
อืม
แทนที่สิเว้าเรื่องปัจจุบันเนาะเรื่องของเราว่าซั้นซะเนาะ วางแผนเราอันนี้สิเฮ็ดหยังน้อแบบอนาคตข้างหน้านี่จะดีกว่าแม่นบ่
อืม
โอ้ดีกว่าเว้าเรื่องแฟนเก่าให้ฟัง น้องก็บ่มีเรื่องแฟนเก่าเล่าให้เพิ่นฟังคือกันบ่ซะ
บ่
บ่เคยมีแฟนบ่
มีอยู่แต่ว่าแบบบ่ค่อยเล่าสู่เลาฟังหั้นนะ
นั่นแหละก็คือมีอยู่
จักสิเว้าเฮ็ดหยังเนาะ
อืม
คือเรานี่มีอยู่แฟนเก่าเนาะเคยมีอยู่แต่เราก็บ่ได้เอามาขุดมาเล่าให้ฟังเนาะ
โดย
อืมโดย
บ่ได้เอามาเล่าย้านแบบแฟน น่ะอึดอัดใจ
แม่นๆๆๆโดยโดย
ก็คือน้องนี่แหละอึดอัดใจแหละ ถ้าเราเว้านะ
คือว่าคิดใส่ตัวเราเนาะ
โดย
ใส่ตัวเราเองเราก็ยังบ่มักซี้ซะเนาะ อืมๆๆๆ <coughs> โดยแต่ว่าข้อมูลทางติดต่อของน้องเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วบ่หรือว่ายังอันเก่าอยู่
อันเก่า
อันเก่าบ่สิเป็นเฟซเป็น LINE เป็นWhatsApp เนาะ
ได้เบิด
ยังอันเก่าโดยก็คือว่าเราก็สิได้ทำการ แจ้งให้หั้นแหละเนาะ
โดย
โดยเพราะว่ามีคนสนใจน้องนี่หลาย บอกตรงว่าหลายอีหลี พอน้อง จั่งใด
ผิดใจ
ปิดใจเท่านั้นแหละ
14 กุมภาเออ
<laughs> ปิดใจเท่านั้นแหละน้องหล้าเอ้ย ก็หลายคนบูลลีน้องอยู่ว่าเอ้าเป็นหยังคือปิดใจไวแท้คือบ่เบิ่งกันไปโดนๆก่อน คือแบบคือมั่นใจไวแท้กับผู้ชายคนนั้นจั่งซี้นะ
อืม
มีหลายคนเว้าเข้ามาจั่งซี้
น้องบ่ได้สนใจดอกเลยบ่ได้สนใจคือแบบว่าตัดถิ้มไปโลดหั้นนะ
โดยนั่นแหละก็คือว่าแล้วก็หลายคน
เขาสิเว้าหยังก็อย่า
อืมๆแม่นอยู่ หยังก็แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับตัวน้องเองเนาะ
โดย
อืม
นั่นแหละเพราะน้องเป็นคนตัดสินใจเอง สิไวหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับน้องเองหั้นแหละ
โดย
อืมแม่น
เพราะว่าเรื่องนี้ให้ไผตัดสินใจแทนน้องบ่ได้ อืม โดย ก็คือว่าแหละแต่ว่าก็บ่ได้คุยแล้วว่ากับคนเก่านะ
ก็ คุยอยู่เป็นบางเทื่อ
เป็นบางเทื่อโดนๆแชตติ๊งต๊องสองข้อความจั่งซี้บ่
โดน โดย
อืม เพิ่นรู้อยู่บ่ว่าน้องสิมาเปิดใจมื้อนี้
บ่นะบ่ได้บอก
บ่ได้ <laughs> บ่ได้บอกเพิ่นเนาะก็คือว่าแหละเนาะอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของตัวน้องเองคือแบบนี้แหละ
โดย
จะเป็นแนวใดก็ขึ้นอยู่กับน้องเอง
อืม
คือทางเราว่าหั้นแหละเนาะ อืมๆโดยอาจสิเป็นหนุ่มทางใดทางใกล้ทางไกลก็ เข้ามาโอ้ลมแล้วก็จีบได้ทุกคนเนาะน้องเพิ่นก็ เปิดสถานะตัวเองแล้วก็เป็นโสด100%เนาะ โสดพร้อมสร้างบ่หรือว่าแนวใด
โสดแบบพร้อมสร้างไปนำกันเลยหั้นนะ
พร้อมสร้างไปนำกันเลย
โดย
โอ้ สไตล์แบบว่าผู้ชายที่เข้ามานี่มีความอ่อนโยนเนาะ ฮักแพงและเอ็นดูเรานี่จะรวยหรือจน สำคัญบ่ สำหรับตัวน้อง
ได้เบิด
ได้เบิด
โดย
บ่ติอีกว่าสิรวยหรือจนก็ได้
บ่ติบ่ติ
ขอแต่อ่อนโยน
โดย
นิสัยดี
โดย
โอ้โดย ก็ถือว่าหลายๆคนก็คือสิแบบ อยากเจอผู้หญิง แบบนี้แหละ แต่เว้าได้ต้องเฮ็ดให้ได้เดะ
โดย
<laughs> เว้าได้แล้วเอาบ่ได้มันสิเป็นการจั่งใด ซะเมย <laughs> บ่
เป็น
ปากบ่ตรงกับใจบ่
แม่น
เนาะ
เว้าแล้วเฮ็ดบ่ได้แบบนี้หั้นนะ
อืม
อืม
นั่นแหละทุกคนเนาะ แต่ว่าครอบครัวเรือนชานของน้องเป็นจั่งใดน้องล่ะสถานะซุมื้อนี้นะ
ฐานะก็โอเค
พออยู่พอกินแม่นบ่บ่ได้ขาดเขินหยังบ่
บ่
สำหรับตัวน้องเองขาดเขินหยังซุมื้อนี้
ຂາດຄວາມຮັກວ່າຊັ້ນ ຊະ.
ขาดแต่ความรัก
อืมถูกต้องแล้ว คันว่ามีความรักคือสิบ่ออกมาเปิดใจ
โดยขาดแต่สิ่งเดียวนี่เนาะ
เออ
ສິ່ງດຽວນັ້ນ
อืมขาดความรัก
ขาดความรัก
ความรักก็มีหลายแบบน้องล่ะพ่อแม่ให้ความรักอยู่แล้วแต่ว่าซะขาดความรักจากผู้ชายแบบนี้ <laughs> หรือว่าได้คู่ได้ครองหรือว่าได้ผัวบ่แบบนี้หั้นนะ
อยากมีแฟนอยากมีคู่ชีวิตเนาะ
แม่นบ่เออมีแฟแม่นแม่นแม่น
ประมาณนี้หั้นแหละ
เออความรักทุกคนเราก็ต้องมีความรักเบิด
คันสิเว้าว่า เออน้องอยากมีคู่น้องอยากมีผัวมันสิบ่ตรงโพดเนาะมันสิออกแรงโพดก็คือว่าเราก็ต้องเริ่มจากง่ายๆคือก่อนสิมาเป็นผัวเนาะ
อืมเออ ความรักก่อนบ่ อืม
การคุย
เออ
คุยแล้วถูกอกถูกคอกันคบหากันเนาะ
เออ
คือฐานะเป็นชู้เป็นแฟนจั่งสิมาเป็นสามีภรรยากันหั้นแหละคือว่าหั้นแหละ
อืม ป๊ามีหลายขั้นตอนขนาดน้องล่ะ
แน่นอนเด้เนาะจากประสบการณ์ที่ผ่านมา
เนาะ ป๊าดเด้อ
บ่มีดอกเจอแล้วเอามาเป็นลูกเป็นเมียแล้วเนาะ
แม่น
บ่มี
แม่นแม่น
นั่นแหละทุกคนเลย
อย่างต่ำลมกันนี่4-5 เดือนเนาะ
แม่นอยู่
เออจั่งรู้ว่าโอ้ยคนนี้เราเขาจริงจังกับเราเขาเออ ซื่อสัตย์กับเราแบบนี้หั้นน่ะเนาะ
แล้วน้องสิถ้าว่าได้ มีผู้ชายเข้ามาลมซี้นะ และอยากได้น้องไปเป็นลูกเป็นเมียนี่น้องสิคุยกับเพิ่นโดนปานใดเอ้า
ປະມານ 3 ເຖິງ 4 ເດືອນ
3-4 เดือนคือ
อืม
ໂດຍ
พอจะตัดสินใจได้แม่นบ่
ຮຽນຮູ້ກັນໄປນະ
เรียนรู้กันไป
ໂດຍ
ถ้าว่าเกิดบ่ตกลงกันได้แล้วปุ๊บนี่สิมาเป็นผัวเป็นเมียนี่สิเอาเพิ่นมาอยู่นำบ่หรือว่าไปอยู่นำเพิ่นก็ได้
ເອົາເພິ່ນມາຢູ່ນຳ
เอาเพิ่นมาอยู่นำ
ແມ່ບອກ ໂດຍ
อยากได้เพิ่นมาอยู่นำมาสร้างมาสาอยู่บ้านเราเนาะ
ໂດຍ
หรือว่าเลี้ยงดูแลพ่อกับแม่เราอยู่พี้เนาะ
ໂດຍ
อืม
โดย <coughs> ก็สิประมาณนี้ในการระยะเวลาในการเปิดใจแบบคุยกันนี่ก็ถือว่าบ่โดนเนาะในระยะ3-4เดือน
อืม
บางทีก็อาจจะบ่ฮอด ตามเวลาเราได้โอ้ลมกันเนาะตัวนี้ก็ได้
แม่น มีหยังสิถาม
โดยก็คือสิบ่มีหยังแหละเนาะคือกันในการเปิดใจน้องคำนางในมื้อนี้ทุกคนเลย
แม่นแม่น
ก็มีแต่ว่า จั่งใดแบบ หลักๆแบบเพิ่นอยากรู้เนาะรายละเอียดเป็นการส่วนตัวจั่งซี้หั้นนะ มาคุยเนาะหรือว่าแชตหรือว่าโทรมาหาน้องได้เนาะ
ໂດຍ ມາແຊັດມາໂອ້ລົມກັນໄດ້
โดยมีหยังก็ถามเบิ่งบางทีสิถามตัวนี้เบิด ย้านน้องแบบบ่กล้าตอบหรือว่าอายที่จะตอบประมาณนี้เนาะอยากคุยเป็นการส่วนตัวจั่งซี้นะ
ໂດຍ ປະມານນັ້ນ ໂດຍ
เนาะน้องหล้าเนาะ
อืม
โดยก็บ่มีหยังหลายทางบริษัทกับสาวเมยก็สิได้ปิดคลิปแล้วก็กลับก่อนได้บัดนี้เนาะ
แม่นแม่น
ก็ติดตามต่อไปอีกว่าน้องคำนี่น้องคำนาง เนาะ
<laughs> ยิ่งหนักเข้าไปอีก
ขอโทษหลายๆสิน้องคำนางนี่ จะพบพ้อ คู่ชีวิตทางใดเป็นหนุ่มลาวบ่หรือว่าหนุ่มไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะใกล้หรือไกลก็มาลุ้นกันทุกคนเนาะ
เลย เลย
จั่งใดก็พ้อให้ตรงตามสเปกน้องต้องการหั้นแหละเนาะ
เลย
โดยสบายดีน้องหล้า
ສະບາຍດີ
โดยสบายดี